อาจารย์นะคะอาจารย์ก็พูดชัดเจนแล้วค่ะว่ารากเหง้าปัญหาของวิกฤตความขัดแย้งนะคะปัญหาแรกคือปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะปัญหาความไม่เป็นธรรมและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ก็พูดถึงว่าในกระบวนการพูดถึงแตะไปถึงโครงสร้างทางการเมืองด้วยนะคะถ้าพูดเปรียบไปถึงประเทศอิหร่านกับประเทศอินเดียแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่อาจารย์พูดถึงดูเหมือนว่าอาจารย์ ในหลักการทางออกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหรือจะทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่กันได้อย่างสมานฉันท์หรือสันติดูเหมือนเขาพูดถึงคัมภีร์อัลกุรอานนั่นหมายความว่าศาสนา กฎหมายกับการเมืองหรือว่าศาสนากับการเมืองของเขาก็อยู่ด้วยกันถูกไหมคะเป็นจิตวิญญาณเป็นวิถีชุมชนเป็นวิถีวัฒนธรรมของประเทศเขาอาจารย์ก็เลยมองว่าของไทยเป็นเช่นนั้นหรือยังรัฐธรรมนูญไทยควรจะเขียนให้สอดคล้องกับวิถีคนไทยหรือยังนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์คงในเบื้องสุดท้ายนะคะในช่วงหลังเนี่ยคงตั้งคำถามไว้แล้วค่ะเพราะว่าก่อนที่อาจารย์มาตัวฉันเองได้เกริ่นนำกับพี่น้องประชาชนไว้พูดถึงว่าอาจารย์เคยทำสัมมนาวิชาการเรื่องศาสนาคือทางออกไว้ด้วยนะคะค่ะเชิญอาจารย์หมอค่ะ
ค่ะก็ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะคะ ค่ะก็ท่านก็มาให้ข้อคิดในเรื่องของวิกฤตทางออกของประเทศนะคะประวัติของท่านนะคะก็ท่านศึกษาจบปริญญาโท ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะแล้วก็ปริญญาตรีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยวิสคอนซินนะคะที่อเมริกานะคะผลงานก็เป็นนักวิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ผู้ดำเนินรายการ อีกหลายรายการนะคะนั้นก็ขอสั้นๆแค่นี้ก็อยากจะเรียนถามท่านในฐานะสื่อด้วยค่ะสื่อตอนนี้ก็ เหมือนกับว่ามีหลายสื่อที่แยกข้างชัดเจนนะคะแล้วก็เอ๊ะทำยังไงที่เมื่อกี้ก่อนที่ท่านมาทางท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ก็บอกว่าเอ๊ะประชาธิปไตยเนี่ยชาวบ้านยังไม่ค่อยรู้จริงเท่าไหร่ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วก็อาจารย์ เอกชัยก็บอกว่ารากเหง้าจริงๆเพราะว่า คนไทยเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะจึงเกิดการใช้ ประชาชนเป็นคล้ายๆเป็นตัว แสวงหาอำนาจให้แก่ตนเองแต่หลายปีมานี้มันก็ยังไม่ไปถึงไหนประชาชนก็ยังเดือดร้อนเหมือนเดิมนะคะนี้ในฐานะท่านเป็นสื่อแล้วในฐานะที่ได้ฟังแง่คิดของท่านหลายๆครั้งก็อยากจะให้ท่านช่วยนำเสนอสู่สังคมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขออภัยที่มาช้าเล็กน้อยนะฮะก็มันมีหลายเรื่องที่น่าพูดถึงนะฮะ เรื่องของสื่อเอาเรื่องของสื่อก่อนแล้วกันจริงๆแล้วมันมี ผมก็ชอบพูดไปทุกเรื่องแต่ว่าเอาเรื่องที่เกี่ยวกับ บทบาทที่ผมมาในวันนี้แล้วกันก็คือ มันสิ่งหนึ่งที่ดีเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือว่าทุกคนต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศในการกำหนดทิศทางของประเทศ บางทีคนเราเห็นรัฐบาลที่ชอบหรือเห็นรัฐบาลที่ไม่ชอบก็ต้องการที่จะ ชี้ในจุดเด่นหรือจุดด้อยให้เห็นนะฮะ แต่บางทีเนี่ยพอหลายฝ่ายนั้นมีส่วนร่วมมากเนี่ยมันก็เป็นการกระทำที่ทำเกินหน้าที่ นะฮะ อันนี้บทบาทของสื่อมวลชนในการรายงานข่าวเนี่ยมันก็เป็นการทำหน้าที่ตามปกติรายงานข้อเท็จจริงให้คนได้ทราบนะฮะนั่นคือบทบาทของสื่อมวลชนทำตามหน้าที่ตามจรรยาบรรณสื่อ มันก็เหมือนกับบทบาทของ ผู้พิพากษา คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง แล้วก็ศาลต่างๆเนี่ยมันก็มีหน้าที่มันมีกรอบรังวัดในการทำงานที่มีอยู่ มันก็เช่นเดียวกับบทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บทบาทของรัฐบาลนะฮะ บทบาทของฝ่ายค้านเนี่ยมันจะมีกรอบที่มีอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นว่ามันได้มีส่วนในการทำให้ ประเทศไทยนั้นค่อนข้างยุ่งเหยิงมากในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาก็คือ ทุกคนนั้นคิดว่าตนเองนั้น มีสิทธิ์ในการที่จะช่วยกำหนดทิศทางในประเทศ นะฮะบทบาทของกองทัพ นะฮะบทบาทของสื่อบทบาทของ นักการเมือง บทบาทของนายกบทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบทบาทของ ฝ่ายตุลาการบทบาทขององค์กรอิสระเนี่ยบางทีมันล้ำเส้นกันไปหมด เพราะว่าทุกคนคิดว่า มีสิทธิ์ เท่าเทียมกัน ในการกำหนดอนาคตของประเทศนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้ สื่อไปเล่นบทบาทนักการเมือง นักการเมืองไปเล่นบทบาทสื่อ ผู้พิพากษามาเล่นบทบาทนักการเมือง นักการเมืองไปเล่นบทบาทนักชุมนุม นะนักชุมนุมเข้ามาเล่นบทบาทนักการเมืองคือมันยุ่งเหยิงกันไปหมดแต่ว่าโอเค ไอ้ตรงนั้นแก้ไม่ได้เพราะมันเป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวของคน ซึ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เหมือนกัน ผมก็เป็นนักจัดรายการแต่บางทีผมก็อินไปกับสถานการณ์มากโดยที่บางทีผมเห็นในสิ่งที่เฮ้ยมันไม่ถูกต้องผมก็ต้องการที่จะกระโดดเข้าไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ โดยที่หน้าที่ของสื่อมันอาจจะไม่ใช่ แต่ว่าจะให้ผมเปลี่ยนแล้วไม่ทำอย่างนั้น มันก็คงจะไม่ได้มันก็เหมือนอยู่ดีๆผมจะไปบอกให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็อย่ามาวินิจฉัย ล้ำเส้นสภา เขาก็มองว่าเป็นหน้าที่ของเขาแต่ว่าอีกฝ่ายจะมองว่าเฮ้ยคุณมาล้ำเส้นเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าแก้ไม่ได้แต่สิ่งดีที่สามารถดึงออกมาได้ก็คือว่าแสดงว่าทุกคน หวังให้ตนเองนั้นมีส่วนร่วมในการทำให้ประเทศชาตินั้นดีขึ้น คราวนี้ ปัญหาก็คือว่าในมุมมองของแต่ละฝ่ายเนี่ย ความดีขึ้นความพัฒนาของความพัฒนาการของประเทศชาติเนี่ยมัน ดันไม่ตรงกันดันมองแตกต่างกัน นะฮะ ไอเรื่องของการเลือกข้างของสื่อเนี่ย จริงๆแล้วผมอยากจะเอาชาร์ตของ เรตติ้งของที่ Nielsen เขาทำให้กับรายการที่ผมทำที่ Voice TV มาให้ดู ว่า ถ้าผมตั้งข้อสังเกตดูตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่ารายการที่มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่แบบ รุนแรงหน่อยมีความคิดเห็นหน่อยปลุกระดมนิดๆใส่สีเยอะหน่อย แต่ดูแล้วสนุกเนี่ย นี่พี่อาจจะไม่เชื่อแต่ว่ามันเป็นรายการที่เรตติ้งสูงที่สุด แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ทำให้ สถานีโทรทัศน์ นะที่นำเสนอรายการข่าว ในระดับที่มีคนชมทั้งประเทศ นะ ไล่เรียงมาตั้งแต่ Spring ASTV Blue Sky Asia Update Media News Daily News Channel Voice TV แล้วก็อื่นทั้งหมดเนี่ย รายการที่เรตติ้งสูงที่สุดแล้วมันไม่ใช่สูงแบบธรรมดานะฮะมันสูงแบบคนละระดับเลยกับรายการทั่วไปเนี่ยคือรายการที่มีการแสดงความคิดเห็น ของผู้ที่ร่วมดำเนินรายการหรือแขกรับเชิญที่ ให้บรรยากาศที่ เข้มข้นมาก ในการพูดถึงเรื่องของการเมืองเรื่องของสังคมเรื่องของต่างๆคือใส่เต็ม ไม่มีการลด อุณหภูมิ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นก็คือว่า รายการที่ให้เต็มๆอย่างนี้เนี่ยแล้วคุณแพร่ภาพไปทั่วประเทศ แล้ว ออกอากาศทางยกตัวอย่างดาวเทียมไทยคมบางทีคุณอาจจะติด PSI คุณอาจจะติด DTV คุณอาจจะติดระบบ KU band หรือ C band ก็แล้วแต่แต่ว่าในที่สุดแล้วแพร่ภาพไปทั่วประเทศเนี่ย เรตติ้งเริ่มที่จะสะท้อนให้เห็นว่า มีผู้ชมน้อยน้อยกว่าเฉพาะ ละครดราม่า จริงๆละครดราม่าจริงๆในปัจจุบันเนี่ยทั่วประเทศถ้าคุณไปดูเรตติ้งสูงที่สุดก็คือช่อง 3 กับช่อง 7 ในช่วง prime time นะฮะ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่มาท้าทาย ให้จำนวนผู้ชมมันสูงกว่า ละครดราม่า 3-7 ได้เนี่ย คือรายการที่ เลือกข้างทางการเมืองในแบบที่คนดูแล้วโอ้โห มันมาก
ของเมืองไทย
เมืองไทย ถ้าคุณไล่ไปดูเรตติ้งตั้งแต่เช้าจนถึงตอนค่ำเนี่ยนะฮะ 7 โมง Voice TV Wake Up Thailand อันดับหนึ่ง ไล่มาดู ทุ่มหนึ่งคนดูมากที่สุดตอนนี้คือ Blue Sky สายล่อฟ้า ผมยังนั่งดู 2 ทุ่ม Daily Dose อันดับหนึ่ง Voice TV ที่ผมจัด คุณดู ASTV Rating ASTV ช่วงกลางคืน รายการสัมภาษณ์ ก็จัดหนักเหมือนกัน คนดูเยอะมาก ในมุมหนึ่งโอเค มุมจากด้านสื่อสารมวลชนมันเป็นอะไรที่พิสดารนิดนึงว่าโอเค ต้องมานั่ง ใส่สีใส่ความเห็น เพื่อให้คนดู โอเค แต่ว่ามันก็สะท้อนว่าผู้ชมคนไทยที่นั่งดูในต่างจังหวัด แล้วก็บางส่วนในกรุงเทพมหานครแต่ว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ยังดูเพียงแค่ True Vision นะยังไม่คนกรุงเทพส่วนใหญ่ยัง out of touch กับปรากฏการณ์นี้ก็คือหมายความว่า ดูในสิ่งตรงกันข้ามของที่ต่างจังหวัดดูต่างจังหวัดนี่ก็ไล่ดูกันหมด ดูทั้งวันทั้งคืน โดยที่คนกรุงเทพไม่รู้ เยอะเลยแล้วก็อยู่กันคนละโลกเลยนะฮะ แต่ว่ามันสะท้อนมันมีความตื่นตัวทางการเมืองอย่างสูง และมันความตื่นตัวทางการเมืองอย่างสูงที่เริ่มต้นขึ้นในปี 2549 คราวนี้มันเริ่มต้นขึ้นด้วยการชุมนุมทางการเมืองของพันธมิตรโดยที่ตอนนั้นมีคนนั้นเข้าไป Web Manager แล้วก็ดู ASTV เยอะมาก แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ ASTV ได้ทำเนี่ย เลยกลายเป็นต้นแบบของสื่อเลือกข้าง และเป็นต้นแบบที่ทำให้ผู้ชมมันเยอะขึ้น และเป็นต้นแบบที่ทำให้ประชาชนนั้นมี political awareness หรือความตื่นตัวทางการเมืองในระดับที่สูงกว่าก่อนปี 2549 เยอะมาก ถามว่าปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่ดีไหมก็ดี นะเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องการเรียกร้องอะไรนี่เป็นการพัฒนาการที่ ผมคิดว่าทำให้ประชาธิปไตยไทยไปถึงอีกระดับหนึ่ง จากก่อนหน้านี้ที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องต่างๆนานามากเกี่ยวกับนโยบาย เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเขาที่เชื่อมโยงกับการเมืองแต่ว่ามันมีความตื่นตัวที่เกิดขึ้นคราวนี้เมื่อตื่นตัวคราวนี้เขาก็จะเลือกดู ในรายการที่เขาชื่นชมเปิดมาก็จะมีช่อง ให้เลือกหลายๆช่องที่มีมุมมองทางการเมืองที่แตกต่าง ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากอาจจะไม่ใช่สวยงามในช่วงเวลานี้ที่มันดูเหมือนว่าหลายๆรายการมันไปปลุกระดม แต่ผมคิดว่าเมื่อปล่อยให้มันผ่านไปสักพักเนี่ยนะฮะ มันจะลงตัวของมันเอง แล้วเราจะก้าวเข้าสู่ ยุคใหม่ที่ ประชาชนทั่วทั้งประเทศเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าในกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า คนกรุงเทพก็ใช้จะได้สื่อทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็แป๊บนึงนะสื่อทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะดู True Vision เพราะ True Vision ยังผูกขาดในกรุงเทพมหานครอยู่แต่ว่าในที่สุดแล้วมันจะลามไปทั่วประเทศและปรากฏการณ์นี้จะทำให้ มันคนไม่ถูกผูกมัดโดยข้อมูลข่าวสารที่คุณได้เฉพาะจาก 3579 แล้วก็ช่อง 11คุณจะได้ข้อมูลข่าวสารที่กว้างไปกว่าเดิมในอีกหลายมิติ นะฮะแล้วจะไม่ถูกผูกมัดกับอะไรที่มันผ่าน การเซ็นเซอร์ชิพในแบบที่ทำให้ คุณไม่ได้รับมุมมองที่แตกต่างอย่างแท้จริง 10 ปีจากตอนนี้คุณเปิดมาเนี่ยคุณจะเจอช่อง Daily News ช่องไทยรัฐช่อง เสื้อแดงเพื่อไทย ช่อง Blue Sky ประชาธิปัตย์ ช่อง Voice TV มุมมองก้าวหน้าอีกไปอีกต่อยอดไปอีกระดับหนึ่ง คุณจะได้ TPBS ซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในตัวเรื่อยๆคุณจะได้การตื่นตัวในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศและนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยพัฒนาประชาธิปไตย ตราบใดที่ มันมีกรอบเขตที่ไม่ใช่ถึงขั้นไป กระตุ้นให้มีเกิดความรุนแรงในชาติผมคิดว่านี่ มันไปได้ในแบบที่ควรจะเป็น
แต่โอกาสที่ท่านมองเนี่ยจะเหมือนอาร์เจนตินาไหมที่สื่อเลือกข้างเสร็จเรียบร้อย ข้างหนึ่งเชียร์รัฐบาลข้างหนึ่ง ฝ่ายค้านหรือ
ครับ
มาแล้ว แล้วก็ทำให้สังคมแตกแยกเป็นสองข้าง
คือ ผมคือในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะมันหนีไม่พ้นคือถ้าเราไม่ทำกันเองมันก็จะมีคนอื่นมาทำนะผมยกตัวอย่างในอเมริกาแล้วกันนะฮะอเมริกาเนี่ยสื่อจะค่อนข้างliberal มาก liberal ในที่นี้ก็คือว่า ยกตัวอย่างถ้าเกิดผมแบบว่า มันมี issue หลักที่มีความขัดแย้งในสหรัฐมาก issue ของการทำแท้ง สื่อกระแสหลักในสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะมีผู้ดำเนินรายการพิธีกรกองบรรณาธิการและเจ้าของที่สนับสนุนเพิ่มสิทธิ์ในการทำแท้งให้กับผู้หญิง อยู่ดีๆถ้าผมเป็นแบบนักวิเคราะห์ไปนั่งบอกว่าเฮ้ย ผู้หญิงไม่ควรมีสิทธิ์ในการทำแท้งเนี่ย เขาก็จะหาอีกสักสองสามคนนะมา balance ผมมาลุมผมแล้วว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์นะ คือหลักๆในอเมริกาเนี่ยมันเป็น ค่อนข้างเสรีนิยม ต้องการเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้หญิงทำแท้งได้ชาวเกย์แต่งงานกันได้มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะฮะโอเค เพราะสื่อกระแสหลักอเมริกาเนี่ยเลือกข้าง liberal แล้วก็ support liberal agenda มาพักใหญ่แล้วหลายสิบปี ช่วงหลังเนี่ยรูเพิร์ตเมอร์ด็อก นะผมที่ผมเล่าคือว่าถ้าเราไม่ทำกันเองมันก็จะมีต่างชาติเข้ามาทำรูเพิร์ตเมอร์ด็อกเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอเมริกัน แล้วไปก่อตั้งบริษัท Fox News แล้วก็ทำสื่อเลือกข้าง สนับสนุนวาระที่ไม่ซ้อนเร้นเลย ว่าสนับสนุนพรรครีพับลิกันและสนับสนุน agenda อนุรักษ์นิยมสุดโต่งกว่าพรรครีพับลิกันอีก คือ เรื่องทำแท้งเรื่องเกย์แต่งงานกันหรือแม้กระทั่งโอบามาประธานาธิบดีที่เป็นคนผิวสีได้มาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันก็มีความพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีโอบามาอยู่อย่างต่อเนื่อง มันก็เกิดปรากฏการณ์สื่อเลือกตั้งในอเมริกา สร้างม็อบมวลชนขึ้นมากลุ่มทีปาร์ตี้ แต่ม็อบมันก็เริ่มซาไปแล้วแต่ว่าในที่สุดมันนำมาสู่ภาวะที่คนอเมริกัน มี political awareness มากกว่าเดิม ผลข้างเคียงมีปลุกให้คนตื่นแล้วบางคนมันก็บ้าไปชุมนุมวุ่นวายเอาไปอะไรพิสดารแต่ว่าที่เหลือจริงแล้วมันคือแบบ ที่เราดูมามันไม่ครบดีกว่า เพราะว่าที่ดูมามันแบบ มันอ่อนมาก มันอ่อนก็คือว่า มุมมองที่แบบ ไปอยู่ที่ fringe เนี่ย มันไม่มีอ่ะมันไม่ได้ออก อย่างผมเนี่ยถ้าผมพูดอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ได้พูดในทีวีช่องที่ออกในต่างจังหวัดผมไม่ได้พูดนะใน3579มุมมองเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ ผมว่ามันไม่เสียหายแต่ว่ามันก็มีกรอบที่เป็นอยู่ในแบบที่ต้องดูแลกันไปซึ่งอันนี้ก็คงจะอยู่ที่กสทช.คงจะอยู่ที่หน่วยงานของรัฐด้วย More speech is good. The more speech พูดตาม ผู้พิพากษาแอนโทนิน สกาเลียของศาลฎีกาสหรัฐ มันไปได้แต่ว่า แต่เข้าใจว่าโอเคมันมีเรื่องของความเหมาะสมมีความ ครับ
ค่ะในประเด็นเรื่องสื่อท่านมีอะไรที่จะแนะนำสังคมไหมหรือว่าประชาชนที่ฟังหรือว่าได้รับการถ่ายทอด ไปสู่สาธารณะนี่ค่ะอยากแนะนำประชาชนว่าควรจะเลือกสื่อยังไงจะฟังจาก
อ๋อคือ สิ่ง ก็ไม่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ายังคิดไม่ตกคือ
ยังไงคะ
ก็คือว่า แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นด้วยก็คือว่ามันจะมีหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆที่กำหนด agenda ให้กับ คนทำข่าว อยู่ตลอด ซึ่งอันนี้ อย่างในอเมริกาเนี่ย New York Times หรือ Wall Street Journal ตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ สถานีโทรทัศน์เล่น ช่องต่างๆแล้วก็ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ระดับมลรัฐเขาก็จะอ่าน เขาอ่านเสร็จแล้วเขาก็ จะทำข่าวตามประเด็นที่มีการ เปิดด้วยหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ อันนี้สิ่งที่ผมมองว่า ยังพัฒนาไปได้ดีกว่านี้ได้ก็คือว่า ในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าผู้สื่อข่าว ของสถานีโทรทัศน์และวิทยุทุกแห่งเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิทยุ ที่ไม่มีเวลาออกไปหาข่าวเอง และต้องพึ่งข่าวออนไลน์ ต้องตระหนักแล้วว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ย งานที่ออกมาทั้งงานจากกองบรรณาธิการและ งานในส่วนของคอลัมน์ต่างๆเนี่ย มัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเนี่ย มันมีความเชื่อมโยง ไปถึง ความเป็นธุรกิจครอบครัวของหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆเหล่านั้น มันเชื่อมโยงไปโดยตรง ถึงอคติทางการเมืองของกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสื่อสารมวลชนที่เหลือ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าด้วยซ้ำไปถ้าคุณไปดูในวิทยุและโทรทัศน์และสื่อออนไลน์อื่นๆต้องตระหนักถึงความที่จะมี ต้องตระหนักถึงความจริงเนี่ยของความที่หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ ไม่ได้มีความบริสุทธิ์ มากไปกว่า ตัวเขา แล้วต้องไตร่ตรองดีๆว่าเรื่องอะไรควรจะปล่อยให้เป็นอเจนดา ของการทำข่าวในแต่ละวัน ไม่ใช่ว่า เปิดกรุงเทพธุรกิจหรือเปิดไทยโพสต์หรือเปิดแมเนเจอร์หรือเปิดไทยรัฐเปิดเดลินิวส์มาตอนเช้าแล้วแบบ เรื่องนี้ต้องไปถาม คนนี้คนนี้ต่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องขุดต่อเรื่องนี้เป็นคือบางทีเขาก็คงวางเรื่องไว้ให้คุณขุดต่อ ไว้ให้คุณเล่าต่อไว้ให้คุณเอาไป จัดการกันต่อ มันมี agenda ที่ออกมาเสมออย่างไม่แอบแฝงเลยด้วยซ้ำไปของคนที่อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันซึ่งผมคิดว่าในภาพรวมในอนาคตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับปรากฏการณ์ เคเบิลทีวี satellite ทีวีที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนนั้นจะ คนในต่างจังหวัดด้วยเพราะต่างจังหวัดนั้นพึ่งผู้สื่อข่าวโดยทางอ้อมแล้วมันก็สะท้อน agenda ของหนังสือพิมพ์จากกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ คนจะ ไม่วิ่งตาม agenda ของหนังสือพิมพ์ มากกับที่มันเป็นมาตลอด ในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาที่หนังสือพิมพ์สามารถเล่นประเด็นที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ โดยที่เริ่มที่เล่มใดเล่มหนึ่งเท่านั้น แล้วมันลามไปเรื่อยๆซึ่งผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่มัน ไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิด มันมีเจตนารมณ์ที่ถูกต้อง จากเล่มนั้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ให้อำนาจให้อิทธิพลสูงมาก แล้วยกตัวอย่างนิดเดียวในประเด็นนี้เนี่ยในสหราชอาณาจักรในอังกฤษเนี่ย คนอย่างรูเพิร์ต เมอร์ด็อกซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์หลายฉบับแต่ว่าเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่มีอิทธิพลอย่างสูงก่อนหน้านี้ที่เพิ่งปิดไป News of the World เนี่ย แล้วก็ยังเป็นเจ้าของ The Sun เนี่ย สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลย ถ้าเขาจะไม่ให้เดวิดแคมรอนเป็นนายกเขาทำได้ อย่างไม่ยาก มันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากแล้วเมืองไทยยังไม่ไปถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าปล่อยให้ไปเป็นถึงขนาดนั้นสื่อก็จะเป็นยิ่งกว่าฐานันดรพิเศษ
ค่ะ
ใหญ่กว่าสภา ในโดยทางอ้อม
ค่ะ ในสังคมไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าสื่อจะชี้นำประชาชนได้เยอะ ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านหม่อมหลวงณัฐกรนะคะ บอกว่าสื่อมันมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่เสพสื่อก็คงต้องเลือกเสพหลายๆอันแล้วก็มาคิดกันเองนะคะบางทีถ้าเลือกเฉพาะสื่อสีใดสีหนึ่งเราก็ได้ข้อมูลด้านเดียวนะคะบางทีก็ไม่ครบถ้วนนี่ก็เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนที่จะ
ครับใช่
ต้องเอามาคิดวิเคราะห์เอาเอง
ใช่ แต่ อาจารย์จริงแล้วผมมองว่าอย่างถ้าคุณดูอย่างคุณดูASTV คุณดู Blue Sky หรือ Voice หรือ Asia หรืออะไรพวกนี้ มันอย่างน้อยคุณยังไม่ มันไม่ได้เป็นการเสพข้อมูลที่ซึมลึกแบบคุณไม่รู้ตัว คุณดูเพราะคุณรู้ว่าเขามาอย่างไงแล้วเขามาด้วยเหตุผลอะไรแล้วเขาอยู่ฝั่งไหน แต่นี่แตกต่างจากเวลาคุณอ่านหนังสือพิมพ์ไทยแต่ละฉบับแล้วคุณอ่านเข้าไปดูเว็บข่าวแต่ละเว็บทุกวันนะ มันซึมลึกโดยที่มันมีความชอบธรรมแฝงอยู่ในตัวในแบบที่มีความชอบธรรมเหนือไปกว่า ช่องแต่ละสี
ค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วงมาก
ลึกซึ้ง
คุณซึมแล้วคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันเอียงอยู่ เวลาคุณดูทีวีแต่ละช่องที่เป็นช่องสีต่างๆเนี่ย คุณรู้ว่าทำไมเขามามุมนั้น แล้วคุณก็จะเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เชื่อ50ไม่เชื่อ50มันง่ายกับการไตร่ตรองของคุณ แต่รับรองเลยว่าถ้าสมมติวันนี้คุณอ่านหนังสือพิมพ์ประมาณสัก 3-4 ฉบับ หนึ่งคุณไม่รู้ใครเป็นเจ้าของสองคุณไม่รู้ใครอยู่ในกองบรรณาธิการ สามคุณดันไป มี predispose notion ว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันแม่นยำ คุณก็คล้อยมันไปตามมันไปแล้ว
ค่ะ
ในแบบที่คุณรู้คุณจะไม่คล้อยตามช่องหลากสีที่คุณดูอยู่
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เอา section นี้สำหรับท่านหม่อมหลวงณัฐกรนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่ะ
ก็